ครับตอนนี้เราอยู่กับคุณน้อยนะฮะน้องชายหมอปลาสุดหล่อนะครับวันนี้ดิฉันเป็นอะไรล่ะเขาเรียกเป็นอะไรอ่ะเป็นคนงานของเขาไปขึ้นต้นตาลดิฉันก็เป็นพนักงานแบกหามลูกลอนตาลขึ้นรถนี่วันนี้จะมากินอาหารไทยอีกเมนูหนึ่งนะครับเขาเรียกข้าวต้ม มัดไส้กล้วยมีถั่วด้วยแต่เราเอามาย่างมันจะหอมมากชอบมากเลยเวลาอยู่กรุงเทพนั่งเครื่องบินนะมันจะมีของบางกอกแอร์เวย์จะมีข้าวต้มอร่อยมากมันจะมัดเล็กๆก็จะแฮปจะจิกเอากลับบ้านแล้วมาแช่ช่องฟิตแล้วเวลาอยากกินก็เอามาปิ้งหอมอร่อยเลยชอบมากเอ๊ะมีแต่ของถูกตาถูกใจที่นี่เนาะสงสัยต้องย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว <laughs> เป็นไงครับคุณน้อยขาเมื่อไหร่จะหาเมียคะเนี่ยน้องชายหมอปลาคนเล็กเก่งรวยเอ๊ะรูปหล่อเหมือนกันนะกับหมอปลาใครหล่อกันไหนเงยหน้าหน่อยคะคุณน้อย <laughs> จะดำเหมือนกันนะ <laughs> สีผิวนี่โอเคใช่เลยนี่คนนี้พี่สาวคนโตอ่ะเดี๋ยวดูเลยพี่สาวคนโตป่ะเป็นคนโตเหรอ
จ้า
นี่พี่สาวคนโตจะเป็นแม่ครัวที่นี่เขาอยู่กันแบบโอ้โหครอบครัวน่ารักอยู่บ้านติดๆกันนะนี่พี่สาวคนโตก็จะมีร้านอาหารตามสั่งแล้วก็จะสามีก็น่ารักอ๋อที่เป็นเจ้าของเจ้าเบิร์ดไอ้เจ้าไอ้เนี่ยเจ้าไอ้ณเดชน์นี่กะเพราเขาน่ากินมากเลยดูเตะกล่องละ30 บาท กะเพรากล่องละ30 บาทดูเตะ ลูกค้าสั่ง
ส่งไปหลับเรือ
นะคนป่วยสั่งเขาคิดไม่แพง
ไปรับงานเลยฮะ
นี่
ฮะ
กะเพราที่นี่ใส่ซีอิ๊วดำถูกใจมาก
กลับมาแล้วเนี่ยเอามานั่งแต่เอามาแต่งตัวกัน
นี่ผ่านอะไรอีกครับคุณแม่
กะเพราหมึกจ้า
นี่เขาเรียก กะเพราหมึกเท่าไหร่คะ
30ค่ะ
30อีกแล้วโอ้แล้วจะได้กำไรยังไงคุณแม่ขาฮะไม่เอากำไรใช่ไหม
เอาค่ะแต่เอาน้อย
ดีจังเลยเห็นไหมข้าวผัดแบบแห้งๆน้ำมันไม่ต้องเยอะเห็นไหมดูเต้นเน้นๆปลาหมึกเลย30 บาทดูเต้และสำคัญดูหอมมากซีอิ๊วดำน้ำมันหอยเหยาะอุ้ยแม็กกี้หน่อยอร่อยมากๆเห็นไหมเสิร์ฟเองเห็นไหมทำเองเสิร์ฟเองนักเลงพอ ครับนี่นะครัวแม่อะไรคะ ครัวแม่อะไรคะ
น้องน้ำหวานอาหารตามสั่ง
เหรอชื่อลูกสาวป่ะ
น้องน้ำหวานจ้ะ
ครัวน้องน้ำหวานนะนี่พี่สาวคนโตของหมอปลานะเปิดร้านขายอาหารตามสั่งราคาถูกมากที่ข้างๆบ้านหมอปลาครอบครัวนี้เขาอยู่กันแบบใกล้ๆกันน่ารักช่วยกันนี่ข้าวต้มปิ้งเดี๋ยวดิฉันจะต้องกินข้าวต้มปิ้ง <laughs> โอ้ยตายละ มีแต่อร่อยเมื่อกี้คุณน้อยน้องชายหมอปลา เขา ตัดลอนตาลให้กิน อร่อยมากมันไม่ขมอ่ะเพราะกินที่กรุงเทพมันจะขมที่นี่มันจะอร่อยเดี๋ยว นี่แกงอะไรแม่
แกงไก่กับหน่อไม้
อ๋อใครทำฮะใครทำ อ๋อทำกินเองเหรอคะ โอ้ที่กับข้าวที่อร่อยนี่ข้าวต้มปิ้ง เดี๋ยวจะกินเขาบอกมีถั่วดำด้วยเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินข้าวต้ม ไส้กล้วยแล้วใส่ถั่วดำนะครับโอ้ยตายละ มีแต่ของอร่อยอร่อยกลับได้หรือยังคุณแม่กลับหรือยัง
กลับแล้วจ้ะ
กลับแล้วเนาะมันจะหอมเนาะนี่ นี่เอามาจากไหนข้าวต้มมาจากไหนคะ
น้องสาวซื้อมาให้จ้ะ
น้องขาวซื้อมาให้ ซื้อมาจากเพชรบุรีเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อนี่ของใหม่ของใหม่สดเลยใช่ไหมเช้านี้เลยใช่ของใหม่เลยครับ น่ากินมาก มันจะหอมเวลานั่งเครื่องบินของบางกอกแอร์เวย์ก็จะแฮป <laughs> เขามีข้าวต้มแม่อะไรอะอร่อยมากแล้วก็มีไส้ถั่วด้วยก็จะแฮป กลับบ้านแล้วก็มาแช่ตู้เย็น
มัน
แช่ตู้เย็นแล้วก็ แช่ตู้เย็นแล้วก็จะนำมากินเวลาหิวก็จะมาปิ้งนะฮะก็จะอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวจะกินให้ดูนะเดี๋ยวจะสวยๆจะกินให้ดูนี่ ครับโอ้ยที่นี่ดีมากเลยนะครับนะมัน มีความรู้สึกว่า มาที่นี่มันมีความสุขมากเลยนะไม่รู้วันนี้จะได้กลับกรุงเทพไหมนะเพราะว่าเดี๋ยวต้อง อยู่รำมีหน้าครับเป็นสามีคนตายเป็นศพที่ไม่มีทุนทรัพย์เป็นศพที่ไม่มีเงินทางหมอปลาน้องน้ำฟ้าและทีมพวกพี่อุ๊บก็เป็นเจ้าภาพกันนะฮะก็สวดมา3 วันแล้วพรุ่งนี้เผาวันนี้ก็สามีคนเสียชีวิตก็จะบวชเห็นบอกว่าบวชจะไม่สึกตลอดชีวิตเลยซึ่งพี่อุ๊บก็จะ เป็นคนปรงผมด้วยแล้วก็จะรำหน้างานด้วยก็ถือว่าอนุโมทนานะฮะร่วมบุญกันนะครับก็จะนำบุญนี้ มาฝาก กับ FC ทุกๆคนนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราดูข้าวต้มต่อนะดูข้าวต้มต่อ เห็นไหมเดี๋ยวจะกินแล้วนะเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวจะกินละ ไปจาน เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวต้องเปิด เดี๋ยวเราจะกินแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะกินช้อนอยู่ไหน เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว มันหอมนี่ โอ้ยหอมมากเลย ต้องไม่ไหม้เจียมๆมันจะหอมมากเลยนะ ข้าวต้มมัดนะฮะแต่เราเอามาปิ้งมันจะหอม ครับ ตัวเองสั่งให้ใครคะตัวเอง
ค่ะ
สั่งให้ใคร
น้องๆเด็กๆในนั้นอ่ะ
หรอ หรอ
พ่อแม่เขาฝากไว้อะ
หรอต้องมารับเองเลย
ใช่
หรอ
น้องอยู่นู่นอยู่วัดกันหมดไอ้พวกเจ้าหมูพวกนี้อยู่วัดกันหมด
อ้าวเหรอครับ
ก็เลยต้องเดินมาเอาเอง
เหรอครับตายแล้วเดี๋ยวไปส่งที่ไหนครับ เอาไปส่งที่ไหน เดี๋ยวจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะได้แล้วอีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่งนะครับกินได้หรือยัง เหรอ เหรอ คุณน้อยมาถ่ายให้พี่หน่อยคุณน้อยถ่ายพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะห่อกินคุณน้อยถือพี่หน่อยนะเป็นยูทูบเบอร์นะอันไหนดีอันไหนสวยเดี๋ยวแกะเดี๋ยวกินละเดี๋ยว อันนี้นะอันไหนดีนะอันไหนดีจะได้ที่มันเกรียม
อันไหนก็ได้กินเลย
เหรอ อันไหนเกรียมๆนี่เนาะ
วันนี้จะขายก๋วยเตี๋ยวไหม
นี่นะแกะคุณน้อยถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้ นี่แกะให้ดู นี่โอ้ยหอมอ้ายร้อนด้วย
หัวนึกว่าไม่อยู่
อ้าย
ไอ้เพิ่งมา
อ้าย <laughs> โอ้ยนี่เดี๋ยวช้อน
ใครก็ไม่ตามหาช้อนไม่เจอ
เดี๋ยว
ล่าสุดอยู่บ้านเลย
เอกชัยหมอจะให้ถ่ายคลิป
แม่ขอ ช้อนอันหนึ่งคุณแม่ช้อน
ได้นู่นน่ะที่โต๊ะน้อย
เดี๋ยวนะช้อน
เฮ้ยยูทูบเบอร์มาจากช่องไหนครับเนี่ย
มาจาก อยากถ่าย channel
ฝากกดไลค์กด
นี่ดูพี่อุ๊บกิน ถ่ายแค่นี้เห็นไหมเห็นไหมนี่มันจะหอมมาก
จับตะไคร้ด้วย
หน้าคุ้นๆยูทูบเบอร์คนเนี้ย
ข้าวต้ มมัดแต่เอามาปิ้งนะข้าวต้มไส้กล้วยมีถั่วด้วยหากินยากมากโอ้โหมานี่ดิฉันอ้วนแน่เลยกินให้ดูค่ะ นี่ตอนนี้ได้ยูทูบเบอร์คนใหม่คุณน้อยน้องชายหมอปลาเป็นคนถ่ายให้ โอ้โห อร่อยมาก โอ้ย
ร้อน
โอ้ย
มันร้อนนะพี่อุ๊
คุณแม่กี่อันเนี่ยอร่อยจังเลย
กินไปเลย
เหรอ
พี่อุ๊บจะเอากี่อันก็ให้
โอ้ยคนนี้นี่ใจดีจังเลยนะรักเลยนะไม่ไปไหนแล้วดิฉันเดี๋ยวเย็นนี้ถูกหวยเรามาอยู่ยาวเลย <laughs> เลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยดีไหม
กะเพราหมูไข่ดาวจานหนึ่ง
นะคะ อร่อยมาก เอาคุณน้อยกินไหม
ไม่เอาไม่เอา
ก็อย่างที่ว่าพี่สนบอกแหละพี่อุ๊บผิดกันในโทรทัศน์
อ๋อทำไมครับ
ไม่เหมือนกันเลย ในนั่นเหมือนคนแอคยิง
เหรอ
แต่ตัวจริงนี่โอ้โห สุดๆ
จะจริงเนาะเราต้องงามภายนอกแล้วต้องงามทั้งกายและจิตใจเดี๋ยวว่าจะหาผัวที่นี่ทั้งคนหนึ่ง ฮะหาให้หน่อยได้ไหมมีไหมมีหลงเหลือมั้งไหมครับผัว
ได้ได้ค่ะ
นาคมาแล้วตายแล้วอ่ะเดี๋ยว
คนที่ถือกล้องชอบไหม
เราปิดก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะแห่นาคกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ข้าวต้มมัดโอเคขอบคุณคุณน้อยค่ะส่งให้พี่
กองนึงคือนางทำไปแล้วแล้วก็จ้านะ ข้าวก็ละ เดี๋ยวคนขับมา